เรื่องเล่าจากดาวอังคาร ต่อบางช่องออกมาโพสต์แบบนี้ บอสคงลืมไป แต่ละคอนเทนต์ที่สร้างความดราม่าให้ชาวบ้าน อย่างบางคน เอาเยี่ยงอย่าง ต่อของฉันสร้างขึ้นมา ตีแผ่อีกด้านของพฤติกรรม นักร้องบางคนที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ถึงหัวต้าจะพูดถึงบางช่อง ใครจะมาจากบ้านซีกอนั้น ก็เรื่องของเขา แต่ช่องฉันในต่อดูหมอลำวงหนึ่ง รู้จักหมอลำวงหนึ่ง และเด็กคนหนึ่ง ฟังเพลงของเด็กคนนั้น ก็เอ็นดูเด็กน้อยคนนั้น แล้วเข้ามาดูในวงหมอลำ ใครจะกล้าปฏิเสธไหมว่า วงหมอลำเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ก่อน ฉันก็ยังไม่รู้จัก ฉันรู้จักแต่วงหมอลำบางวง ที่ดังมาในระดับตำนาน ฉันไม่รู้จักหมอลำอีกวง แต่เพราะเด็กน้อยคนหนึ่ง แล้วช่องต่อแบบฉัน ไม่ได้เปิดรายได้ ไม่ได้ฟินยอดใดๆ ใครจะมาดู การที่ฉันเห็นด้วย ตามพฤติกรรมของเด็กบางคนที่ไม่เหมาะสม ยกเท้าให้ FC ตำหนิแม่หน้าเหวี่ยงใส่แม่กลางไลฟ์ฉันก็ไม่โอเค ทำไมคนนี้ถึงมาเป็นศิลปิน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกหลานในทางที่ผิดๆต่างจากน้องอีกคน ทุกคนรู้ตัว คือเป็นคนที่มีตัวอย่างความกตัญญู ความขยันความอดทน ไม่เป็นเด็กก้าวร้าว ฉันเดาสิ่งที่หัวหน้าออกมาพูดข่มขู่ช่องข่าวในด้านลบต่อเด็กคนหนึ่ง เพราะว่ากำลังจะปั้นออกเพลงให้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นแค่นิทานจากดาวอังคารที่ต่อช่องหนึ่งได้ลงไว้ ก็เอามาอ่านให้ทุกคนได้ฟัง ส่วนตัวแล้วก็ตามดูศิลปินทุกๆคน ทุกๆวง แล้วก็มีอีกหลายโพสต์ที่ไปเห็นในช่องต่อที่ได้โพสต์เอาไว้ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าที่ออกมาพูดถึงช่อง YouTube หลายช่อง ว่าคือตัวปั่นกระแส แต่อันนี้ก็เป็นเพียงนิทานจากดาวอังคาร ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงวงไหน หรือใคร หรือผู้ใด เป็นเพียงนิทานที่ไปฝันแล้วก็ตื่นมาเล่า ก่อนที่หัวหน้าจะมาเตือนช่องแดง วิพากษ์วิจารณ์ลูกวง ตัวเองค่อยไปจัดการสมาชิกในวงให้มีความสามัคคีกันดีกว่า กล้าเถียงไหมว่ามันไม่จริง ยกตัวอย่าง คนในวงเคยลงคลิปลูกวง คนนั้นไหม ก็คนในองค์กรนั่นแหละ ที่ทำแบบนี้เสพความดราม่าแบ่งแยก แล้วมาบอกว่าลูกวงคนนี้ไม่เหมาะสม ก่อนจะตักเตือนช่องแดง องค์กรช่วยบอกให้สมาชิกในวง ลูกวง คนคนนี้ ให้ปรับปรุงก่อน ไม่ใช่มาอ้างว่า พูดเป็นปกติเคารพนับถือปกติ แต่ทำไมในช่องแดงไม่เห็นมี ใครที่สร้างดราม่าให้คนนอกได้เสพ อันนี้ก็ต้องกลับไปคิดใหม่เหมือนกันนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร และไม่พูดถึงวงไหน ใครอยากรับก็รับไป ช่องแดงที่ลงท้ายอะไรก็ไม่รู้นะ ฉันก็ดูไม่กี่ช่อง ที่ดูเป็นประจำหลักๆ ก็จะมีบางช่อง แต่เวลาหัวหน้าไลฟ์สด บางคนก็คือปกป้องลูกน้อง แต่ฉันก็แปลกๆ ถ้าคนในองค์กรไร้ความอคติทำไมถึงมีช่องที่ไม่เคยถ่ายคนคนหนึ่งในวง นี่แหละจุดเริ่มต้น ที่คิดด้วย เห็นด้วยตาว่าลูกวงคนนี้ น่าจะไม่โอเคไหม ถ้าโอเค คนอื่นๆ ก็ต้องถ่ายรูปวงคนนี้ตั้งแต่แรก จนตอนนี้ ในคลิปยังเห็นบางคนยังไม่ได้ติดต่อลูกวงคนนี้ ลองคิดดูดี ความดราม่าแยกศิลปิน เกิดจากคนในหรือคนนอก ถ้าดู วงจุดจุดจุดปล่อยเพลงให้ลูกวง รวมถึงตัวหัวหน้า แบบ1วัน1ล้านวิว แบบคนที่เขาเป็น FC ตัวยงของน้องคนหนึ่ง น้องคนที่ทำให้วงดัง หลายคนก็บอกว่าติดตามเพราะเอ็นดูเด็กคนนี้ วงสร้างในทิศทางที่ดี ปั้นเด็กคนนี้ น้องคนนี้คือนางเอก หรือปั้นเด็กคนนี้เป็นคนก้าวร้าว มันก็เกิดจากความสร้างให้เกิดดราม่า ให้ดูทางนั้น ตอนนี้จะมาให้ความเป็นธรรมอย่างประดิษฐ์วาทกรรม ฉันดูแล้วมันสายไปแล้วกับความรู้สึกที่อคติตั้งแต่แรก ยิ่งดราม่ายิ่งปัง หมดยุคแล้ว กลับกัน ยิ่งดราม่าคนยิ่ง จุดจุดจุด แฟนๆหมอลำเป็นหูเป็นตา ดูพฤติกรรม สนับสนุนวง หรือสนับสนุนผลงาน หลายคนไป นี่ก็เป็นนิทานจากช่องต่อต่อนะ ที่ฉันได้หลับและตื่นขึ้นมาอ่าน ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้มีอคติใดๆ กับใครใดๆทั้งสิ้น นี่ก็เป็นเพียงนิทานที่เอามาอ่าน ออกมาและตีแผ่ทุกมุมมองก็เพียงเท่านั้น ไม่ได้ต้องการสร้างความแตกแยก หรือพูดพาดพิงถึงใคร เพราะในคลิปนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ไม่ได้พูดถึงวงไหน พูดถึงนิทานและวงหมอลำที่ดาวอังคาร ไม่ได้เอ่ยถึงใครเป็นการส่วนตัว ก็ให้ทุกคนพิจารณาดูเอาว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกดราม่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร เหตุผลเพราะอะไรถึงเกิดดราม่าขึ้นมา แล้วแต่ก่อนที่เด็กคนหนึ่งโดนบูลลี่อยู่ทุกๆวัน ทำไมไม่มีใครลุกออกมาปกป้อง แล้วหัวหน้าไปอยู่ไหน ทำไมไม่ออกมาปกป้อง เด็กคนนั้นที่โดนบูลลี่มาเป็นปีๆ แยกน้ำ แยกปลา แยก YouTube แล้วต้องแยกอะไรอีก ก็อยากให้คิดนะคะ นี่เป็นเพียงนิทาน เรื่องเล่าจากดาวอังคารก็เท่านั้น ไม่ได้หมายถึงใคร หลักเฉพาะเจาะจง ใครต้องการแสง รับเอาไปได้เลย